Now. I need you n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 ow.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา บอกจุดฟาร์มของบอสนะครับ ทุกจุดยกเว้นที่มันสุ่ม spawn ครับ ที่มันเกิดออกมาจากน้ำนะครับ ก็ วันนี้เรามีแขกรับเชิญเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่คนเดิมครับ คนนี้เขา มาแล้วนะครับ คนนี้ เขาโหดมากเลยนะครับเลเวลเท่าไหร่นะพูด
977
โอเคปะโอ้ยจะ1,000แล้วนะ เขาไม่ได้ไปซื้อรหัสเลยนะครับ
เออก็มาแล้ว
เขาไม่เคยเติมเลยนะครับ คนนี้ ย่อไปเลยนะครับ อู้ <laughs> ไป จุดแรกกันเลยนะครับปะ จุดแรกของที่ฟาร์มบอสนะครับ
จุดแรกก็ตรงนี้ ตั้งแต่700ถึง750เพราะ อันนี้คือจุดแรก แล้วมันจะมีสองมันจะมีสาม quest quest ที่หนึ่งก็จะอยู่ประมาณตรงนู้น
นี่ที่รับ quest นะครับ โอเคครับ
quest ที่สองก็ตรงนี้
เดี๋ยว
ส่วนบอสก็จะอยู่ตรงนู้น
เราบอกแค่บอสดีกว่าเราบอกแค่บอสนะโอเค เดี๋ยวเราบอกแค่บอสนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะบอกทั้งหมดเลยนะครับเราจะบอกทุกที่นะครับอันนี้นะครับเป็นจุดแรกนะครับ
ว่ามันจะ
เนี่ยบอสเกิดแล้วนะครับเนี่ย
บอส
จุดแรกครับ Sunflower นะครับตรงนี้ Diamond นะครับ
มันจะชื่อว่าไดมอนด์
บอสชื่อ Diamond นะครับ เลเวลบอสอยู่ที่เลเวล750นะครับโอเค
แล้วมันก็จะสุ่ม drop ดาบ long sword ก็ดีอยู่นะ
ก็ดีนะใช่จะสู้เลยเหรอ
ไปต่อเลย
<laughs> ไปเลย <laughs> ไปครับต่อไปนะครับจะเป็นตรงนู่น อันนี้นะครับเกิดแล้วครับอันนี้นะครับบอสตัวที่2ครับชื่อว่าเจเรมี่นะครับเลเวลเท่าไหร่นะ
850
อู
มัน้จะ 850
เดี๋ยว 850นะครับตัวนี้850
แล้วถ้าเราเลเวล850เนี่ยก็สามารถมา
ฟาร์มตรงนี้เลย
นี่ไงอะทำ quest ของบาโทโลมิวได้
ใช่ใช่
โอเค
ไป
จุดรับ quest ก็อยู่ข้างล่างตรงนั้น ข้างล่างนั่นแหละ โอเค จุดต่อไป
ไปครับจุดต่อไป จะ จุดต่อไปต้องข้ามเกาะไปนะครับเดี๋ยวเรานั่งเรือไปนะครับ
ต้องข้ามเกาะไปครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Green Beach นะครับ ก็อันนี้จะเป็นบอสตัวที่3ครับที่เราจะมาฟาร์มนะครับอยู่ตรงนู่นเลยนะครับ
อ่าฮะแล้วจุด save อยู่ตรงนี้นะ
จุด save นะครับนี่จุด save
ส่วนตรงนั้นก็จุดรับ quest
จุดรับ quest นะครับสีฟ้าๆตรงนั้นนะครับคือจุดรับ
จุดตรงเนี้ย
quest นะครับ
แล้วตรงนั้นก็บอสตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองมาตัวที่สามฟูจิโทระ
นี่ครับ โอเคครับ
มันน่าจะอ๋อมันเกิดแล้วเลเวล925
เดี๋ยวเราไปอย่าตีมันนะเราจะไปใกล้ๆมัน แต่อย่าตี
มัน
แล้วเราจะซูมกล้องเข้าไปกันนะ
แล้วไปอยู่หลังมันแล้วก็ซูมดูจากข้างหลังอ่ะ มันถึงจะเห็นแบบชัดๆชัดๆ
นี่ครับ
ชัดๆ
เลเวล925นะเป็นบอสนะครับตัวนี้นะครับจะ drop ดาบ Gravity Cane นะครับคือดาบอันนี้นะครับอันนี้นะอันนี้ โอเค ไป ต่อไปกันเลยครับ อ้าวมันไปไหนแล้ว <laughs> หนีเถอะหนีเถอะ
เอ้ยมันตามมาแล้วเอ้ยมันตามมา
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะมา ฆ่าให้ดูเลยนะครับ
ที่เกาะซอมบี้
เราจะมาฆ่าให้ดูเลยเดี๋ยวเราจะ ชวนคนมาเยอะๆเลยนะครับ จุดต่อไปปะ
คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะชวนคนมาเยอะๆแล้วก็ตบมันอย่างน่าสงสาร
<laughs>
แต่คราวนี้ก็ไปที่เกาะต่อไป เกาะต่อไปก็คือเกาะ
เราจะนั่งเรือไปนะครับก่อนนี้เดี๋ยวเสกเรือให้
ซอมบี้ เสกเรือเลยจ้า
อุ้ย โอเคเรือนี้แหละนายขับเลยนายขับเลยเรารู้อยู่ตรงไหนแต่ว่านายขับเลย
แต่ที่เร็วกว่านี้ไหมเนี่ย
มันมีนะแต่ว่าเอ้ยมันหรือว่าจะเอาเรือ1,000ไหมล่ะ เอาเรือนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
ค่อยๆเป็นค่อยๆค่อยๆไป
<laughs>
มาเกาะที่สองเกาะนี้ผมก็จะ
ก่อนนู้นนะครับ
เกาะนี้ก็คือเกาะที่ผมฟาร์มอยู่
ใช่เหรอก่อนนี้เหรอ ว้าว
เกาะนี้ฟาร์มจนถึงเลเวล 1,000 นะ
ใกล้แล้วใกล้ 1,000แล้วนายใกล้1,000แล้ว
น่าจะประมาณ 1,000 นะ จุด save ก็จะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ครับตรงนี้ก่อนนี้ไม่เคยมาเลยนะ
เขาบอกว่าจะมีอันนี้คือจุดรับ quest อันนี้คือซอมบี้
เรา quest นะครับนี่
เลเวล950
ซอมบี้นับเร็วโอ้ยใจเย็นใจเย็น
ส่วนตรงนู้นตรงนี้ก็คือแวมไพร์
จะถ่ายดูไม่ได้ นี่มันนึงนะซอมบี้นะครับ
เลเวล 975
950ไหนไหนไหนไปไหนเดี๋ยวไปที่เมื่อกี้ใหม่
ตรงนู้นอ่ะมันจะมีแวมไพร์ที่เลเวล975
อันนี้แวมไพร์ใช่ไหม อันนี้นะครับแวมไพร์นะครับเอาจะถ่ายดู ตัวนี้นะครับแวมไพร์นะครับ975นะครับโอเค ไปต่อไปกันเลยไป
ไปกันเรือต่อ
<coughs> ขอโทษนะครับ
ขอเรือเร็วกว่านี้ได้ไหม
เร็วๆกว่านี้โอเค เอาแล้วบอสไม่มีเหรอจุดเนี้ยบอสไม่มีเหรอ
เพราะเกาะต่อไปต้องไปไกล
บอสไม่มีเหรอ
ก็คือเกาะหิมะนั่นเอง
บอสไม่มีเหรอ อย่านั่งเรือนั้นดิ นั่งเรือเรือนึง
อ่ะ
เรือเนี้ยขับนายขับนายขับ นายจะไม่นั่งตัวใหญ่เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นไปกันเลย
ขับแบบนี้เลย ลองตกหน้า
นายจะตก
เสียวเสียว
<laughs> ตัวนายใหญ่เกินขนาด
เกินขนาดเรือ เราไม่เข้าใจ เกมนี้มันก็นั่งได้ไงก็ไม่รู้ มันก็จะอยู่ข้างหน้านู่นเลย
ไหนนู่นไหนอ๋อเกาะน้ำแข็งใช่นู่นนะครับเกาะน้ำแข็งนู่นเลย
โอ้นี่สิก่อนนี้ก็จะมีตัวที่เลเวล 1,000 ครับ โอ้
อู้ใจเย็นใจ
ส่วนฝั่ง
เลเวล 1,000 นะครับตัวนี้ <laughs> ใจเย็นใจเย็นมาเดี๋ยวโอ้ไม่มี
มีสองฝั่งครับ
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเลเวล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 
1,050
อื
อีกตัวหนึ่งก็จะเลเวล
ม
1,050 ครับ
แป๊บนึงนะฟาร์มอยู่
ส่วนจุดรับ quest ก็ยังอยู่ตรงบ้านตรงนี้
พอกันเลย
อันดาใจเย็นอย่าไปตีมันอย่าเพิ่งไปตีมัน ส่วนจุดรับ quest ก็อยู่ตรงบ้านตรงนู้นนะครับ
ผลพานี่ตีง่ายนะ ตรงไหนนะ โอเคอันนี้
นี่
spawn point นะครับอยู่ตรงนี้
มันจะเขียนว่า quest อยู่ตรงนี้
quest ครับอยู่ตรงนู้นนะครับ
แล้วก่อนนี้ก็จะมี superhuman ขาย และส่วนตรงนี้ก็คือจุด set spawn
โอเคเราพูดไปแล้วเมื่อกี้
ไปกันต่อเลยครับ
โอเค
ไป
เอาแล้วอันนี้เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ไว้นะยังไม่ได้อธิบายเมื่อกี้
กลับไปนั่งเรือ
อันนี้นิสโนอันนี้สโนอะไร trooper level 1,000นะครับไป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  ไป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 
ไปต่อแล้วก่อนนี้ก็จะขาย superhuman นะ มันจะมีข้อแม้เยอะแยะไปหมด
อยู่ตรงไหนอะ
superhuman อะ
เฮ้ย ไป ไปต่อเลย โอเคไป
ไปก่อนต่อไป อันนี้ก็คือจุดรับ
โอเค
quest แล้วก็จุด set spawn
อัพ quest shop นะครับ
แล้วก็
shop อยู่ตรงนี้
มีขายเรือด้วย
โบท โอเค
อันนี้คือจุดรับ quest
luxury นะครับโอเค เอาอยู่ไหนแล้วอ๋ออันนี้นะครับรับ quest นู่น
แล้วส่วนข้างในนั้นก็คือจุดลงดัน
รับ quest ครับอ๋อนี่จุดลงดัน อ๋อนี่นะครับก็คือจุดลงดันนะ
อันนี้คือจุดลงดัน ให้เรากดเป็นรหัสแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินแล้วมันจะประตูเปิดแล้วก็ค่อยเป็นลงดันเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยสอน
โอ้ โอเคครับ แดงแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินใช่ไหม
แดงน้ำเงินเขียวน้ำเงิน
โอเคเดี๋ยวเราเขียนชื่อไว้ตรงนี้ครับแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินโอเค
โอเคก็ อันนี้ก็คืออีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะมีไอตัวรับ quest เป็นตัวเดิม
นี่ครับตัวรับ quest ครับหน้าเดิม โอเคครับ เนี่ยก็จะเป็นเกาะที่น่าจะร้อนนะครับโอ้โห
โอ้โห ข้างล่างไม่ได้มันจะเจ็บปวด
ดูจาก เมื่อกี้นะครับเขาลงมา
ส่วนข้างในนี้ก็จะมีบอสเลเวล
บอสนะครับ
1,150 ก็คือสโมเกอร์
1,150 นะครับ
อู้
<laughs> หนีโอเคปะ
แรงจริงแรงจริง ของเขาแรงจริง
ไปหนึ่งอ่ะไปหนึ่งอ่ะขอนิดนึงขอนิดนึง ไปแล้ว
อย่าลองอย่าลอง
<laughs> ไปแล้วไปแล้วหนีแล้ว <laughs>
แล้วส่วนในนี้ก็จะมีตัวแรกก็ จะเลเวลประมาณ 1,200 อ่ะ
1,200นะครับ Lava Pirate นะครับ
อ่ะ มาอันต่อไป นี่ก็จะมี แมกมาเลยนะ
แมกมานินจานะครับ
แมกมานินจา
ตัวนี้ 1,175 นะครับ เลเวล โอเค
1,075มันนินจาบอย
เอามา
ส่วนจุดข้างบนนั้นก็จะเป็นจุดลงดันนะครับไม่ใช่จุดลงดันเลยครับจุด
จุดอะไร
จะเป็นจุด ไปฆ่าบอสรอ มันจะอยู่ตรงนี้ อันดามันจะอยู่ตรงนี้อะ
อู้เนียนนะ
นี่พอเดินเข้ามาก็จะมีจุดนี่
เข้ามา
ส่วนวิธีการไปซื้อก็ มันจะอยู่ข้างบนหลังคาของ มันจะอยู่บนหลังคาตรงนู้นน่ะมันจะอยู่บนหลังคาตรงนู้นนะครับ
หลังคาตรงนี้ใช่ไหม
นี่หลังคาตรงนี้ จุดที่มันเอาไว้ซื้อ
ไหนอะเข้ายังไง
แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไหนทางเข้าอ่ะ
ใช่ประมาณตรงนี้ไม่ก็อีกฝั่งหนึ่ง จำผิดอีกฝั่งหนึ่ง
โอเคเก็บกล่อง
ฝั่งนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ
ไหนอะอ๋อ
อันนาเข้ามาได้ไหมนะ
เข้าไปดิเข้าไปดิ
อ่ะเข้ามาเข้ามา
โอ้เนียนนะ
อ่ะแล้วตรงนี้มันก็จะมีจุดขายเพื่อไปตีบอสรออยู่ซึ่งบอสรอมันอึดซะเหลือเกิน
ไหนเราดูสิครับ เราสามารถซื้อได้ไหมโอเค no fragment ซื้อไม่ได้โอเคไป
โอเค
หมดยังครับ
หมดแล้วนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของเราด้วยนะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ
บ๊ายบายกด sub ด้วย
ฮะอะไรนะ
เย่ บ๊ายบายกด sub ด้วย
กด sub ด้วยนะครับโอเค ไปแล้วครับ
บาย
บาย